สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้นะครับ เอามาฝาก FC อีกตามเคยนะครับสำหรับท่านใดที่ ไม่ทันคันที่แล้วนะครับสำหรับเจ้า New Holland TT75 นะครับผมตัวนี้ รถจดทะเบียนปี 57 ครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้ รถเพิ่งมาถึงครับ เป็นรถตีเทิร์นเข้ามานะครับ เอามาให้ดูสภาพ ที่ยังไม่ทันได้ล้างนะครับ รถเพิ่งมาถึงก็เอามาให้ดูสภาพเลย มาถึงช่วงค่ำๆหน่อยวันนี้ ที่สาขาหนึ่งครับที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม New Holland TT75 ครับขนาด 75 แรงม้าครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับตัวนี้ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผม มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ผานหลังเป็นผาน7นะครับ เป็นผาน7สวยเดิมครับ พร้อมใช้งานตัวนี้ สีสันเดิมๆ เครื่องเดิมๆเลยตัวนี้ ราคาเพียง 249,000 บาทนะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับท่านใดสนอกสนใจด่วนเลยครับคันนี้ ท่านที่พลาดคันที่แล้วนะครับ มาใหม่จัดมาให้ใหม่นะครับ สภาพสวยเดิม สวยเดิม สวยกริบเลยครับคันนี้ เดี๋ยวหลังคาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวหุ้มให้ใหม่หลังคา รถมาถึงค่ำๆรถได้เปิดไฟแล้วตอนนี้ <laughs> ครับ สนใจไงโทรมาครับ 0803839789 ครับ 0840483799 รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับเจ้า New Holland TT75 ครับรถใหญ่ในราคาย่อมเยาครับ 249,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดครับราคานี้ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ ดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับผม New Holland TT75 รถใหญ่ในราคาพิเศษครับ 249,000 บาทเท่านั้นครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่น ดูการทำงานไปเรื่อยๆนะครับผม คันนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมนะครับคันนี้รถจดทะเบียนปี 57 นะครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง ส่งฟรี 300 กิโลเมตรของแถม 5 รายการนะครับผมเบียร์1ลังน้ำอัดลม1ลัง เต็นท์สนาม 2 อันนะครับ น้ำเปล่า10 แพ็คแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลอีก1กระสอบนะครับผม ดูสภาพรอบๆคันกันครับ ภาพอาจจะไม่ค่อย สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะว่ามืดแล้วตอนนี้ แต่ว่า สีสันเดิมๆเลยตัวนี้นะครับรถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ เอาให้ดูสภาพกันก่อนเลย ใบมีดสวยๆครับ อุปกรณ์ ด้านหน้าผานหลังนะครับ ท่านใดสนอกสนใจก็เข้ามาดูรถตัวจริงที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ที่สาขาหนึ่งหรือว่าจะต้องการรูปภาพ เพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามโดยตรง ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยนะครับผม PTO ข้างหลังใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพยางก็ ใช้ได้ครับตัวนี้ สีสันเดิมๆท่านใดสนใจก็มาลอง
ตัวนี้ของดีสวยอ๋อโอเคค่ะ
รถที่หน้าร้านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายนะครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึง
สำหรับทุกคนทุกท่าน ฝาก ไว้ อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ New Holland TT75 ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ในทุกคลิปทุกวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ